แม่หมอรัตนา
เรียกทำไม
คือหนูอยากรู้ว่าค่ะว่าหนูมีเนื้อคู่หรือเปล่าทำไมหนูถึงไม่มีแฟนสักที
มึงก็คิดเอาสิมึงโตแล้วอะ
คือหนูแค่อยากรู้ว่าค่ะว่าหนูต้องทำยังไงหนูถึงจะมีแฟนอะ
คุณก็ปฏิบัติของคุณที่หน้าที่ของคุณทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น
แล้วทำยังไงอะคะ
กูชักหมั่นไส้แล้วนะ
เออ โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะว่าเนื้อคู่หนูลักษณะเป็นยังไง
แบบอ้วนๆหน่อยๆเป็นผู้ชายที่อวบ
อวบไม่ใช่สเปคหนูเลยอะหนูชอบผู้ชายผอม
มึงไปรักควายด้วย
อุ๊ยขอโทษค่ะแม่หมออวบก็อวบค่ะแล้วว่าแต่ผิวเขาขาวหรือดำอะคะ
ไม่ดำไม่ขาวกลางๆอ่ะ
หนูไม่ชอบกลางๆหนูชอบขาวอะ นั่นสับอะไรอะคะ
กลับหน้ามึงเนี่ย
เออแล้วเนื้อคู่หนูเขาอายุเท่าหนูหรือว่าเด็กกว่าหนูคะ
เด็กหาเลยล่ะแก่กว่ากูอีก
แก่เลยเหรอโอเคงั้นหนูไม่ดูต่อละพรมน้ำมนต์เลยก็ได้ค่ะ